เปิดคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังได้เห็นข่าวทหารอเมริกันกว่า 5,400 นาย จอดเรือเทียบท่าเที่ยวพัทยาอย่างคึกคัก ต่างชาติสงสัยทหารอเมริกันมาทำอะไรที่พัทยา พร้อมแนะเที่ยวชมศิลปะวัฒนธรรมและกิจกรรมครอบครัวในพัทยาก็มีหลากหลายนะ กลายเป็นกระแสข่าวที่พูดถึงในโลกออนไลน์ของชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากนะครับสำหรับการจอดเรือเทียบท่าของเรือรบขนาดยักษ์ของสหรัฐอเมริกาอย่างเรือรบ USS คาร์ล วินสัน ที่ขนกำลังพลสหรัฐกว่า 5,400 นาย มาจอดเทียบท่าพักผ่อนในพื้นที่พัทยา ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 มกราคมนี้นะครับ โดยในข่าวเนี่ยระบุว่าการมาของทหารอเมริกันร่วมครึ่งหมื่นในครั้งนี้ทำเอาการท่องเที่ยวพัทยาคึกคักมากกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยา ตลอดจนถนนคนเดินหรือ Walking Street พัทยา ที่เต็มไปด้วยเหล่าทหารอเมริกันที่เดินท่องเที่ยวกันเต็มเมือง สร้างสีสันให้กับการท่องเที่ยวพัทยาเป็นอย่างมาก โดยผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของพัทยาก็คาดการณ์นะครับว่าการมาของเหล่าทหารอเมริกันในครั้งนี้ จะมีเงินสะพัดในเมืองพัทยากว่า 100 ล้านบาท ซึ่งเรื่องราวนี้เองก็ทำให้ชาวเน็ตไทยเมื่อเห็นข่าวดังกล่าวได้ออกมาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะครับ หลายคนก็พิมพ์คอมเมนต์ต้อนรับทหารอเมริกันเป็นจำนวนมากด้วยคำว่า Hello Welcome พร้อมกับแซวทหารอเมริกันเหล่านี้นะครับว่าเมื่อมาถึงเมืองไทยก็สามารถพูดไทยได้ทันที 4 พยางค์นั่นก็คือคำว่าสวัสดีครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเมื่อชาวต่างชาติหลายๆคนได้เห็นข่าวนี้ ก็คิดไม่ต่างจากคนไทยเท่าไหร่นะครับ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้หลากหลาย ซึ่งความคิดเห็นของชาวต่างชาติจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกคนนี้ได้มาตั้งคำถามถึงการแต่งกายของทหารอเมริกันที่เป็นแบบชิลๆในการมาเที่ยวพัทยานะครับ โดยบอกว่าพวกเขาดูเหมือนคนงานคาร์นิวาลไม่ใช่กะลาสีเรือสหรัฐ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่าโปรดทราบด้วยว่าทหารเหล่านี้มาพักผ่อนไม่ได้สวมเครื่องแบบทหาร หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นคนอเมริกันเข้ามาตอบสมทบอีกนะครับว่า แต่พวกเขาสามารถสละชีวิตเพื่อช่วยคุณได้ เพื่อให้คุณได้รับความสุขในซอย 6 ต่อไป ความคิดเห็นต่อไปก็ได้มาตั้งคำถามเกี่ยวกับการแต่งกายของทหารเหมือนเดิมนะครับ โดยบอกว่ามีงานคาร์นิวาลที่พัทยาเหรอเนี่ย ความคิดเห็นถัดไปนะครับทำไมกองทัพสหรัฐถึงต้องมาจอดเรือที่พัทยาประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้ได้มาแนะนำทหารอเมริกันนะครับ โดยบอกว่าขอให้พวกคุณได้ไปชมวัด พิพิธภัณฑ์ และไฮไลท์ทางวัฒนธรรมอื่นๆ ในตอนกลางคืนของพัทยาที่นี่คือเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ถึงเวลาบูมบูมแล้ว อันนี้บูมบูมหมายถึงอะไรเพื่อนๆก็ตีความเอาเองนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ คนพวกนี้คงไปที่ร้านนวดที่ซอย 6 คอมเมนต์นี้น่าจะหมายถึงทหารน่าจะเมื่อยกันนะครับ คงต้องไปนวดกัน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เย่พัทยาจะเต็มไปด้วยลูกทหารเรือ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ซอยคาวบอยกำลังเฟื่องฟู ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ตระเวนไปอย่างอิสระในพัทยา ความคิดเห็นถัดไปนะครับ พวกเขาไม่ใช่ทหารแต่คือกะลาสี หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่ากะลาสีเรือก็คือทหารเรือนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้ได้ไม่กล่าวถึงพัทยาในอดีตนะครับ โดยบอกว่าพัทยาถูกสร้างขึ้นสำหรับ GI ในสมัยสงครามเวียดนาม ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่พวกเขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ความคิดเห็นถัดไปนะครับ สาวบาร์พัทยาเฉลิมฉลองกับทหารสหรัฐ ความคิดเห็นถัดไปความคิดเห็นนี้ก็มาพูดถึงสมัยสงครามเวียดนามเช่นเคยนะครับ โดยบอกว่า ย้อนกลับไปในสมัยสงครามเวียดนาม นาวิกโยธินก็นิยมมาเที่ยวพัทยาในวันหยุด ช่วงนี้ผมขอแนะนำให้ชาวรัสเซียอยู่แต่คอนโดสัก 2-3 วันไปก่อน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ สูตินารีแพทย์จะงานหนักในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ความคิดเห็นถัดไปนะครับ พวกเขาสามารถบริจาคเรือลำนี้ให้กับประเทศไทย เพื่อสร้างความสมดุลให้กับอำนาจในภูมิภาคได้หรือไม่ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ทหารทุกคนน่าจะเดินทางไปยังซอย 6 เพื่อสนุกกับค่ำคืนนี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ผมขอแนะนำสบายดีบอดี้มัสซาจในเมืองพัทยา ขอให้ทุกคนมีความสุข ความคิดเห็นต่อไปไม่รู้คนนี้เข้ามาประชดหรือว่าอะไรนะครับ โดยบอกว่าพวกเขาจะเพลิดเพลินกับสถานที่ที่มีกิจกรรมความบันเทิงมากมายสำหรับครอบครัว ความคิดเห็นถัดไปและจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยบอกว่าเยี่ยมชมวัดและเพลิดเพลินกับกิจกรรมทางวัฒนธรรมอื่นๆ ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของชาวต่างชาติที่มีต่อการยกพลขึ้นบก มาเที่ยวพัทยาของทหารอเมริกันกว่า 5,400 คนนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยพัทยาก็มีความเชื่อมโยงกับทหารอเมริกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ โดยในช่วงปี 1970 หลังจากที่สงครามเวียดนามได้ปะทุขึ้น สหรัฐก็เริ่มส่งทหารเข้าไปในเวียดนามนะครับ รวมถึงส่งทหารไปตั้งฐานทัพในประเทศใกล้เคียงด้วยนะครับ ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่สหรัฐมาตั้งฐานทัพนะครับ เพื่อจะเป็นจุดลำเลียงหน่วยรบ และใช้เป็นสนามบินในภารกิจทางการทหารนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทหารอเมริกันก็เริ่มเข้ามาตั้งฐานทัพที่อู่ตะเภานะครับ ซึ่งทำให้พัทยาเมืองเล็กๆที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยกลายเป็นสถานที่พักผ่อนของทหารอเมริกันนะครับ ชาวบ้านก็เริ่มทำธุรกิจรับนักท่องเที่ยวกันมากขึ้นนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทหารสหรัฐและคนท้องถิ่นนะครับ แม้ว่าสงครามจะจบลงแล้ว แต่ทหารหลายคนก็ยังกลับมาอยู่ที่พัทยาอีกนะครับ ซึ่งต่อมาก็ทำให้พัทยากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานบันเทิง ยามค่ำคืนที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ เรียกว่าชาวต่างชาติฝรั่งจากชาติไหนเนี่ยมาเมืองไทยก็ต้องไปเที่ยวพัทยานะครับ โดยความคิดเห็นของผมเนี่ยก็คิดว่าการที่ทหารอเมริกันเหล่านี้ มาขึ้นบกที่เมืองไทย เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพัทยาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะทั้งเมืองจะได้รับประโยชน์จากการมาเยือนของพวกเขาในแง่ของการใช้จ่าย อีกทั้งการมาของกองทัพเรืออเมริกันเนี่ยอาจเป็นการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ในระดับกองทัพไทยและอเมริกันได้อย่างดีนะครับ วันนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ